สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ผม MickMax007 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครอะไร หรือว่ามารีวิว skin ตัวอะไรนะครับ ก็สามารถมารับชมในคลิปผมได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมในคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนในคลิปนะครับ มาครับ ไปรับชมคลิปผมกันเลยละกันครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Grakk นะครับ ตำแหน่ง support เอาเดี๋ยวก่อนอื่นผมไปดื่มแป๊บหนึ่งนะครับค่อยพูด <laughs> ไม่โดน โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Grakk นะครับ ตำแหน่งแทงค์ support นะ เดี๋ยวก่อนมาแล้วบูขึ้นแล้ว เราต้องรีบเดี๋ยวดูคิงแนกก่อน ติดมั้งเนี่ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นมาเลยนะ
Pay attention to Dragon Lane.
อะไรจะแค้นจริงๆนะเนี่ย <laughs> ได้ไม่กลับไม่กลับ
Rally!
เรสอยู่ไหนนะ ไอ้คีแนกไม่โผล่ จริงๆนะเนี่ยคีแนกไม่โผล่นะครับ เฮ้ยอยู่ไหนนะ ไปไหนของมันนะป่าเราฟาร์มเสร็จแล้วนะ มับเพื่อนเอาต่อ เอาต่อเอาได้สวย สวยครับสวย เวทได้อีกนะเนี่ยจริงๆ เอานะซิลสวย เฮ้ยเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปอยู่ไม่ต้องห่วง ได้คีแนกได้คีแนก คีแนก ไม่คิวเองก็ได้ไอ้นี่ เอาต่อต่อต่อ เอาเพื่อน เอาเพื่อน ไอ้ติดตายเหรอขอโทษละกัน อยู่ไหน นี่แน่ โอ้ย เจอแม่งซอยเจ็บเจ็บ
An ally has been defeated.
มาแกงกลาง แกงกลางไปเลยเพื่อนเราโซนให้ โอเคไป แนกมีเรียนแล้วโอเค ได้ ไหม ได้ไหมโอ้โหไม่ได้เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Retreat!
ใจเย็น มังกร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  เออนั่นแหละ
Attack the Abyssal Dragon!
ไป
An ally has been defeated.
เลนล่าง ยับยับเลยเลนล่างยับ เฮ้ยไฮยาเตะ เหลือตัวได้อ่ะ โอเคสวยครับ
An enemy has been defeated.
กลางไหมเพื่อนกลางไหมเพื่อน
Rally!
ไหนวะ จะรับตัวนี้เหรอ แม่งยืนชาร์จอยู่พอดี โอ้ยเฉียดเฉียดจะจอด มับได้ ได้ดูโอ้ยโดนขัดว่ะ เออไม่เป็นไร
You have been defeated.
เมดมาเลยเมดมาเลย อ้ามีคนดัก ดูอยู่ดู มาเร็วเพื่อนซ้อนกันหน่อยเออซ้อนกันหน่อย
An enemy has been defeated.
ซ้อนกันหน่อยซ้อนกันหน่อยซ้อนกันหน่อยเอาเมดไปตัวหนึ่ง
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวดูบูมอ่ะ ปั่นบูม จิ๊บจิ๊บเข้า คิงเนี่ยต้องตีบูอยู่แล้ว บับได้ ตายด้วยโอ้โหเราไปดึงทำไมเนี่ย เหมือนเราจะโดนหรอเพื่อน เอาให้มันร้องไปเลย ชอบช็อตนี้ชอบ
Ultimate.
โอ้ยโดนว่ะ
Onslaught.
นี่นึกว่าโดนนะครับเนี่ย
Onslaught.
เฉยโชว์ชันไปหน่อยเอ้ยโซ่สั้นไปหน่อย นี่ โอเค ปั๊บ โอเคสวย อ้าวไอ้นี่อยากมีประเด็นเอาผมแม่ไปแล้ว ไอ้ห่าเลย ได้อยู่ได้อยู่ยังดูอยู่ยังดูอยู่ ไปไหนด้วง
Ally has been defeated.
เออแค่นั้นเนี่ย โอ้ชันไปหน่อย
Bloodbath!
บูเข้าบูเข้าบูเลยเข้าบูเลย ใช่ต้องงั้น ชูอยู่ไหนวะ เอาได้ด้วยเอ้าโทษที skill สองลั่นอันนี้ขอโทษขอโทษ คิว2ลั่นว่ะกลาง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  เหมือนจะมีคนไปดันเนียนบนนะถ้าไม่ผิดเนี่ย โอเคมีคนตีมังกรอยู่ มีคนตีมังกรอยู่แต่กลางโดนว่ะ <laughs> ไม่โดน ทำไมเดินโดนดึงเมจไม่ค่อยโดนเลยวะ มันใบป้อมแล้วว่ะ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อนเพื่อนมันขึ้นไปหมดแล้ว กำลังตามไปกำลังตามไปเพื่อนเพื่อน โอเค โอ้แต่นู่นว่ะ แครี่ระวังนะ ไม่โดนใครเลยช็อตนี้ ปิกทำไมก็ไม่รู้ ไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยว่ะ ทีมังกรกันไหม กลางก็ดีนะโอ้ยไอ้ด้วง ไอ้ไงนี่ ตีป้อมก่อนช็อตนี้ โอ้ยโอ้ยโดนผลัก โอเคไอ้เตะไม่มาแต่กลางอันนี้แตกไปแล้ว กลางแตกไปแล้วเพื่อน ดูอยู่ดูสองแล้วโอ้แองบะแองล้างเหรอวะ โอเค เทลน่ะ ไม่โดนเฉย โอเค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 กลับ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  อีเมดมานี่มานี่โอ้โหได้เมดแล้ว อุตส่าห์ดึงโดนสักทีนานๆทีจะดึงโดน กลางไหมเพื่อนไม่คิดจะไปเคลียร์ตีกลางกันเลยเหรอ จะไม่เจ้มจนนะ เข้าเลยครับไม่ต้องรอรีรอ
An enemy has been defeated.
โอเค แนกอยู่ไหนอะอยากตายอยู่
Your team has destroyed.
อันนี้ขอดึงโดนเมดหน่อยเถอะ ดูสองดูด ข้างหลังเพื่อนข้างหลังข้างหลังให้เตะ
Has been defeated.
สวยหมดขิงแนกเกิดไม่เป็นไร
Ally has
มีดึงอยู่มีดึงอยู่มีดึงมีดึงดึงดึงมาอยู่
An enemy has been defeated.
ระวัง แหมติดคลิปดึงอยู่ ผมโดนอยู่ คิกแม็กตานี้มึงร้องบอกเลยมึงร้อง <laughs> ดูต่างคิกแม็กดิ 7,000 โอเค เป็นไงเอาคองหรือไง โอเค เพื่อนตีอยู่เพื่อน ถ้ามันมารวมนี่จบเลยนะ โอเค ระวังนะเฮเตะ นายจะทำอะไรกรรมกรฮะ โอเคมังกรหลุดแล้วมังกรหลุดแล้วมังกรหลุดแล้ว แม่งพิ้วจริงๆ
Ultimate.
นี่ไอ้ลิมอยู่นี่ ไอ้ลิมอยู่บน เซียวมาโอ้โหแม่งกดสปินน่ะ
Enemy has been defeated.
โยกเก่งนะเราอ่ะโยกเก่งนะเราอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นายไม่มีแครี่นี่นา สวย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 แทงป้อมอยู่ด้วยเอาหมดทีม ดู ดใครเหลือใครอีกโดดมาโอ้โหกิ๊กเนี่ยไม่เล่นเลย โอเคครับก็จบกันไปกับคลิป Grakk นะครับตำแหน่ง ซัพพอร์ตแทงนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ